แล้วนะคะ ค่ะอ้าวนี่เพิ่งตื่นเหรอคะ
ค่ะ
โอ้นี่นะคะจ้ะ ไปแล้วนะคะแล้วย้ายตอนกี่โมงคะลูก
ก็ สายๆเนี่ย
ไม่เอาเลิก9 โมงละคะเอาน้ำเอาอะไรเข้ามาก่อน เขาเอาเลิกตอน9 โมง
มาเขาถามก่อนเอา
9 โมง 9 นาทีเนี่ย
เขาเอาอะไรเข้าก่อน
เอาข้าวสารเอาน้ำ
เอาจะเอาข้าวสารจากไหนอะ
เอาข้าวสารเอาน้ำลูก
น้ำกับข้าว
แล้วก็ตั้งทิ้งไว้
ไม่มีก็เอาน้ำก่อนก็ได้
มีน้ำนะ
แล้วก็ เอาตั้งทิ้งไว้3 วัน
อ๋อห้ามกินเหรอ
ไม่ใช่กินได้แต่ไว้ในนั้น
ไว้ในไหน
เป็นสิริมงคล
ไว้ในไหน
ไว้ในบ้าน
ไว้ในห้องเราอ่ะไว้ในห้อง
บ้านเราเขาเรียกว่าเพิ่มพูน มีน้ำมีข้าวสมบูรณ์ร่มเย็นถ้ามีพวกอาหารแห้งพวกอะไรเงี้ยก็ใส่ไปน้ำ พวกกระเทียมพวกพริกพวกอะไรเงี้ยนะกล้วยด้วย กล้วยทำอะไรก็จะได้กล้วยกล้วย
โอเคโอเคค่ะโอเคโอเค
ประมาณนี้ จ้ะโอ้ป่านะคะวันนี้ก็มี เอาพระเข้าด้วยจ้ะ <laughs> เขาไม่มีพระ ข้าวน้ำเงิน99อ่ะเงิน99ด้วย
9 บาทก็ได้
9 บาทก็ได้นะคะจ้ะของหนูเอาเข้าเป็นกระเป๋าเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ <laughs> โอ้โหข้าวพี่เฟื่องนะคะ แต่จานใหญ่มากเลยนะ FC จานข้าวของป้าสอใหญ่มาก40 บาทนะคะแล้วคือมันใหญ่แต่จานอะแต่ข้าวก็ได้เอาเยอะอยู่
จะ
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบโดนป้าสอแล้ว <laughs> อันนี้คือไม่รู้ยังไงเอาส้มไปแช่น้ำแข็ง รับรองมันจะเปรี้ยวมากเลยค่ะ เขาไม่เคยเอาส้มไปแช่น้ำแข็งนะ สวัสดีครับพี่แอลหัวเราะ พี่แอนไม่ไปเหรอ ไม่ไปไหนเหรอจะช่วยพี่เฟื่องย้ายบ้านค่ะคุณน้องพร นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่เฟื่องก็จะย้ายนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะ จ้ะเพราะว่าพี่เฟื่องแกก็ช่วยแอน ย้ายของย้ายอะไรเงี้ยค่ะจ้ะ คือคนเรานะคะ เวลาเขาช่วยเหลือเราแล้วเวลาเขามาเขาย้ายบ้างอ่ะเราจะนั่งดูเฉยไม่ได้นะคะ มโนธรรมเราบอกเองนะคะ จ้ะไม่ต้องบอกเอ้ยฮ่าฮ่าย้ายบ้าน <laughs> พี่เฟื่องย้ายจากกระท่อมมาอยู่ที่หน้าร้าน นะคะของแอดแอนก็โอเคแล้วนะคะเพราะพี่เฟื่องแกอยู่หลังกระท่อมแกอยู่ปลายคนเดียวเลย นะคะตอนดึกๆแกบอกแกไม่กลัวผีแต่แกกลัวคน นะคะ เพราะฉะนั้นแกเนี่ยค่ะพี่เฟื่องเนี่ยค่ะกำลังกินข้าว
ทานข้าวค่ะทานข้าว
นะคะเขาเรียกว่าเอาเลิกตอนประมาณ9 นาฬิกาเนาะ เอา9 นาฬิกานะคะพี่เฟื่องก็เอาน้ำมาเข้าบ้านแล้วนะคะจ้ะ ร้านพี่เฟื่องสวยโอ้ร่มรื่นมากมีต้นไม้ เหมือนแอนอะจะมีต้นมะขามใช่ไหมบ้านพี่เฟื่องก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นตลอด
ต้นคูณ
อยู่ ติดกันกับตุมตามวันนี้ตุมตามก็ย้ายนะ คะน้องตุมตามก็ย้าย
บ้านแอดมีต้นคูณด้วย
เอาเกลือเม็ดใส่ถ้วยไปวางก็ดีครับคุณแอน ชัตเตอร์ชาแนลเอาเกลือเม็ดไปใส่ถ้วยวางก็ดีไม่ถึงอะไรคะ วางที่ไหนคะพี่ชัตเตอร์ชาแนล สวัสดีครับ ป้าซอก็กำลังเด็ดมะเขือพวงป้าซอวันนี้มีเมนูอะไรคะ
ไม่มีอะไรค่ะ
มีใครสั่งกับข้าวอะไรไหม
ยังไม่มีใครสั่งเลย
ไม่มีใครสั่งเลยค่ะ FC
ไม่มีออเดอร์ค่ะ
ไม่มีออเดอร์เข้านะคะกี่วันแล้ว
หลายวันแล้วค่ะ
หลายวันแล้ว
จ้าแต่ดี
วันนั้นได้ข่าวว่า มีคนตามหาว่าป้าซอโดนลักตัวไปใช่ไหม
ใช่
วันนั้นป้าซอโดนลักตัวไปแต่เช้าเลย
ก็ไม่มีอ อเดอร์ก็เลยเดินไปเที่ยวค่ะ
นะคะ
ไปหาของป่า
จ้ะ
แล้ววันนี้ไปด้วยกันไหมป้าซอ
ป้าซอไปด้วยกันไหมวันนี้แอดแอนจะไปมุกดาหารนะคะ
อ๋อคงไม่ไปละไกลค่ะ
อย่าเพราะว่าแอดแอนจะไปซื้อชุดให้ลูกฟ้าลูกเฟิร์นนะคะ
ไปไกลเกินยายซอไม่ไป
ชุดนางรำนะคะครูตีอยู่ในไลฟ์สดหรือเปล่าคะ นะคะนี่ค่ะป้าซอก็แกกำลังทำของเด็ดของอยู่นะ
ไปไกลเกินยายซอไม่ไป
นี่ค่ะ อ๋อในบ้านครับ
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับครูตีค่ะ รถคุณครูตีนะครูตีที่อยู่ทาง
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่แต่ว่า
โรงเรียนอะไรน่ะ ห่างจากกกอก17 กิโลน่ะ ที่เป็นเพื่อนกับช่างพงนะ โอ้ยแกรู้จักย่าชิเป็นเพื่อนน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่รุ่นเดียว
บอกว่าเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
เป็นเสี่ยวกับย่าชิน่ะ
คนที่เคยมานั่นแหละ
ป้าซอโดนฉุดใช่ไหม FC ถาม
ไม่ได้โดนจุดค่ะไปตั้งใจไป
ชุดสวยๆแบบภูไทยใช่ไหมแอนใช่ค่ะ
วิธีเลี้ยงน้ำอ่ะ
นะคะ คือบ้านแอนกับบ้านพี่เฟื่องนะก็จะอยู่ใกล้ป้าโซนะตอนเช้ามาบางทีเราก็ มากินข้าวร้านป้าโซอย่างเงี้ย แอนก็กินเจใช่ไหมแอนก็ถือข้าวจานข้าวมานั่งกินที่นี่ค่ะ กินหลายๆคนนะคะมันก็สนุกดีนะคะอย่ามันไม่เหงา เพราะเราอยู่นี่เราก็ไม่มีใครนะคะ เราก็มีป้าโซเนี่ยค่ะมีพี่เฟื่อง นะคะมีพี่พอลลี่ มีพี่ตั้มมีช่าง ที่เราพอรู้จักแล้วก็พี่ๆนะคะเขาก็อยู่ฝั่งนู้นกัน ป้าแอลดีๆต่างคนต่างช่วยจ้ารักกันมีอะไรจะได้ช่วยกันค่ะนะคะ ช่วยเขาช่วยเราเนาะ ยินดีกับคุณเฟื่องจากคนบุรีรัมย์เหมือนในเมืองนะคะพี่สทสมช17อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบ
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ ทานหมดไหมคะโอ้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะสู้ๆนะคะชีวิตต้องสู้แม้กระทั่งการกินข้าวหนึ่งจานก็ต้องสู้ จะรู้สึกอิ่มก็ต้องกินให้หมดเพราะ40 บาทข้าวทุกเม็ดมีคุณค่ามากถ้าทิ้งไปนี่ก็บุญกุศลนะคะแอดแอนก็ปิดข้าวไว้นะเดี๋ยวไปกินต่อ เพราะว่ากินไม่หมด ปกติแอดแอนไม่กินข้าวมื้อเช้าตอนเช้านะ แต่ว่าเมื่อวานพี่เฟี้ยง <laughs> คุณน้องโฟนบอกพี่เฟี้ยง ป๊าด ดูป้าซอแกก็เป็นคนขยันขันแข็งนะตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ป้าซอเป็นคนที่ไหนนะลืมแล้ว
เขาวงจ้ะ
ป้าซอเป็นคนเขาวง เป็นคนเขาวงจังหวัดสกลนครบอก
กาฬสินธุ์จ้ะ
อ๋อเป็นคนกาฬสินธุ์จ้ะ ป้าซอมาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้ว
ปีกว่าแล้ว
ป้าซออยู่ที่กกอก1 ปีกว่าแล้วนะคะ
ปีกว่า
นะคะป้าซอโสด ลูกๆก็มาบางเยี่ยมเยียนเป็นบางครั้งคราว
ไม่มาค่ะลูกไม่มามาแต่หลาน
เอามาแต่หลาน
ลูกไม่มา
จ้ะ มิกกี้ขวดเขียว <laughs> มิกกี้ขวดเขียวค่ะคุณน้องพร ป้าซอก็เป็นคนหนึ่งที่สู้ชีวิตนะคะ จ้าโอเคค่ะนี่แหละจะพาพี่เฟื่องแกไปเลือก พี่เฟื่องเขาเป็นคนดูชุดนะคะ แอดแอนไม่ค่อย <laughs> ถนัดเรื่องพวกนี้นะคะ นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ นี่คือบรรยากาศเช้าๆของยูทูบเบอร์นะคะที่มานั่งทานข้าวร้านป้าโซ ทำไมต้องมานั่งทานข้าวร้านป้าโซเพราะว่าหนึ่งป้าโซมีพัดลม พัดลมตัวนี้มันเย็นดี สอง เขาเรียกว่ามีโต๊ะนั่งด้วย โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ